สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ได้คอหมูสดๆมานะคะ ก็เลยจะมาทำวิธีหมักหมูเอ่อหมักคอหมูยังไงนะคะ ให้นุ่มนะคะ มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ ก่อนอื่นเราก็นำคอหมูของเรานี่นะคะ เราก็ เขาเรียกว่า แล่สำหรับนำไปย่างเนาะแล่เสร็จแล้วก็นำไปล้าง เอาน้ำซาวข้าวล้างนะคะหลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่า เสร็จแล้วก็ ต้องทำให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ก็คือเอาเอาน้ำออกให้หมดเนาะ แต่ว่าบางคนก็ชอบแบบว่าให้มีน้ำสักนิดนึง ถ้าถ้ามีน้ำสักนิดนึงก็จะทำให้เนื้อหมูนุ่มนะคะ แต่ถ้าเราแบบไม่มีเวลาจะนำไปย่างเลยก็เอาน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงที่เราจะนำมาหมักวันนี้ก็มีรสดีนะคะ แล้วก็มีซอสนะคะ ซอสฝาเขียว แล้วก็มีน้ำมันหอย น้ำมันหอยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบแบบอยากจะให้มันกลมกล่อมนิดนึงก็ โรยน้ำตาลสักนิดนึงนะคะ หรือท่านไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ พริกไทยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะแล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ส่วนตัวย่างก็คือไม่ใส่นะคะ เราก็ ใส่รสดีลงไปเลยนะคะ โรยรสดีลงไปเลย มากน้อยก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ปรุงตามใจชอบเลย ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ น้ำมันหอยลงไปด้วยนะคะ มันจะกลมกล่อมนะคะ มันมันจะทำให้แบบเนื้อมันนุ่ม มันไม่แห้ง แล้วก็ใส่ซอสลงไปนะคะ แล้วเราก็ทุบกระเทียมนะคะ ทุบกระเทียมแต่พอหยาบๆแบบนี้นะคะ ถุงที่ใช้ก็ใช้แทนถุงมือเป็นถุงสำหรับใส่อาหารนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเบาๆให้เข้ากัน แล้วที่สำคัญนะคะ เคล็ดลับวันนี้นะคะ ที่นำมาบอกที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าสันคอหมูหรือว่าเป็นเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ พอเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำใส่ ในกล่องนะคะ กล่องบรรจุอาหาร นำไปใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หรือว่าถ้าใครมีเวลาก็หมักข้ามวันไปเลยก็ได้นะคะ พอเรานำไปย่างเนื้อ อ่า เนื้อ เนื้อหมูต่างๆนะคะ เป็นเนื้อ เนื้อชนิดใดก็แล้วแต่ เขาจะมีความนุ่ม แล้วก็ไม่แข็งนะคะ มันจะทำให้เครื่องปรุง เอ่อ เข้าไปในเนื้อด้วยนะคะเนาะ อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ แต่ว่าเราอาจจะ ถ้าใครไม่มีกล่องใส่อาหารก็ใส่ถุงแล้วก็ มัดไว้นะคะ แล้วก็นำไปใส่ไว้ในตู้ อย่างน้อยก็ สิบห้า นาทีนะคะ เนื้อ เนื้อนี่ เนื้อที่เราไปย่างนี่ก็จะนุ่มนะคะ น่ากินนะคะ วันนี้ก็นำเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ